รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ส่วนเสาร์และอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นตั้งแต่บ่าย สามโมงเป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วยนะครับจะได้เอาไว้ฟังรายการของเราฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้และก็เอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเชิญเลยนะครับคุณผู้ฟังครับบางจากร่วมกับมูลนิธิรามาธิบดีช่วยสังคมคุณวิบูลย์วงศกุลกรรมการผู้จัดการคุณสุธาทิพย์ศรีวรานนท์ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายพาณิชย์และการจัดซื้อบริษัทบางจากรีเทลจำกัดรับมอบกล่องบริจาคของมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจากคุณพันศิริคุณากรไพบูลย์ศิริผู้จัดการมูลนิธิรามาธิบดีเพื่อนำมาตั้งรับบริจาคเงินช่วยเหลือประชาชนผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ได้รับโอกาสในการให้บริการทางการแพทย์โดยจะวางไว้บริเวณหน้าร้านค้าสภาร้านกาแฟอินทนินและร้านอาหารเลมอนคิทเช่นของบริษัทบางจากทุกสาขาทั่วประเทศเป็นเวลาหนึ่งปีตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไปคุณผู้ฟังครับธนาคารออมสินต่อยอดความสะดวกและความปลอดภัยด้วยการเปิดตัวธุรกรรมทางการเงิน MyMoPay เพื่อการชำระค่าสินค้าและบริการกับร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ MyMoPay ใช้จ่ายง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสผ่านโทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชัน MyMo หลังจากนั้นคลิกที่เมนู MyMoPay แล้วสแกน คิว อาร์ Code ของร้านค้าเลือกจำนวนเงินในการโอนตรวจสอบจำนวนเงินที่ถูกต้องจากนั้นก็ให้ยืนยันและส่งเพียงเท่านี้ท่านก็สามารถจะชำระค่าสินค้าและบริการได้ง่ายๆโดยไม่ต้องพกเงินสดสะดวกปลอดภัยในทุกการใช้จ่ายของคุณร่วมประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ MyMo Call Center หนึ่งหนึ่งสี่สาม ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ Facebook จี เอส บี Society นะครับเชิญได้เลยนะครับและช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปพบกับคนเก่งคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีความรู้ในเรื่องการลงทุนในหุ้นนะครับและก็เป็นผู้ก่อตั้งเพจ ชี้หุ้นรวยหุ้นเด่นสำหรับนักลงทุนทุกคนเลย ผมหมายถึงคุณสงกรานต์ วจนะเสถียรให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณสงกรานต์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ คุณสงกรานต์ครับ
ครับยินดีเช่นกันครับผม
นะแล้วเป็นไงมายังไงถึงมาตั้งเพจชี้หุ้นรวยหุ้นเด่นได้ครับ คุณสงกรานต์
คือเพจชี้หุ้นรวยหุ้นเด่นเนี่ยมันเริ่มจากความตั้งใจของผมที่ว่าผมเป็นคนเล่นหุ้นแล้วเพื่อนๆผมเนี่ยเขาก็เล่นหุ้นตามผมอ่ะทีนี้เราไม่มีช่องทางการสื่อสารที่มันจะแนะนำเขาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วทุกคนจะได้มาตามดูจะไปเที่ยวโทรหาทุกคนมันไม่ได้ครับก็เลยตั้งเพจขึ้นมาเพื่อเป็นสื่อกลางทุกๆคนก็มาดูได้อันนี้ครับที่มาของมัน
ครับ อืม ครับ ใช่ อ่า อ่า เริ่มต้นเอาไว้เป็นการให้ความรู้เป็นการแลกเปลี่ยนในหมู่เพื่อนที่ชอบเล่นหุ้นเหมือนเหมือนกันกับเราก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อ คุณสงกรานต์เล่นหุ้นมานานหรือยังครับเนี่ย
ถ้านับเลยตั้งแต่เริ่มก็คือสิบเจ็ดแต่ถ้าเอาที่เปิดบัญชีเองก็ประมาณสิบสามครับผม
โอ้โห เริ่มเล่นหุ้นมา สิบเจ็ด ปีแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
นะ เริ่มเล่นหุ้นมา สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ตอนนี้อายุประมาณสัก สามสิบ กว่าๆ ถ้าดูจากเสียง
สามสิบสามครับผมสามสิบสามใช่ครับพี่
โอ้ เล่นหุ้น เล่นหุ้นมา สิบเจ็ด ปีก็ถือว่านะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆที่เคยเข้าในเพจชี้หุ้นรวยหุ้นเด่นแล้วก็คงรู้นะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยแวะเข้าไปเยี่ยมชมเพจชี้หุ้นรวยหุ้นเด่นเนี่ย มีอะไรดีๆ มีอะไรน่าสนใจในนี้บ้างครับ คุณสงกรานต์ครับ
จริงๆเพจก็คือการแชร์ประสบการณ์นะเนาะผมมองว่าถ้าสมมติในมุมมองของคนที่เล่นหุ้นเนี่ยผมค่อนข้างจะแชร์ในเรื่องของมุมมองจากคนเล่นหุ้นด้วยกันคือหนึ่งคือผมเองไม่ใช่เป็นนักวิเคราะห์หุ้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาพูดหรือเขียนเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นหรือการลงทุนเนี่ยผมจะพูดในมุมมองของว่าเฮ้ยคนที่เป็นนักลงทุนจริงๆอ่ะ
อืม
ที่เป็นคนซื้อขายหุ้นเลยเนี่ย
ครับ
กับสถานการณ์ต่างๆกับเรื่องต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงเราจะไม่มาแบบมองว่าเออเราต้องเชียร์หุ้นตัวไหนหรือต้องบอกตัวไหนเป็นเฉพาะผมจะพูดในเชิงที่ว่าเอ้ยจากตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเอ้ยตอนนี้ตลาดลงเฮ้ย
อืม ครับ อืม
ผมมองว่าผมจะปรับตัวยังไงกับตลาดลงนะ
ครับ
เฮ้ยตอนนี้ตลาดขึ้นเฮ้ยเราจะมองหาที่ตัวไหนผมมองว่าชี้หุ้นรวยชี้หุ้นเด่นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของประสบการณ์ของนักลงทุนคนหนึ่งแชร์ให้กับเพื่อนนักลงทุน
อืม ครับ เป็นประสบการณ์ตรง
เพราะนั้น
เป็นประสบการณ์จริงที่ลงสนามมายาวนานเกินกว่า
ใช่ครับ
สิบ ปี
ใช่ครับแล้วก็ยังเล่นอยู่ <laughs> อย่างเงี้ยครับเป็นลักษณะว่าสถานการณ์ตอนนี้ผมคิดยังไงจากมุมมองของผมนะครับ
อ่า ครับ นะ อันนี้คือเน้นเรื่องประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงเลย ในมุมมองของผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานนับ
ใช่ครับ
สิบเจ็ด ปีนะครับ
ใช่ครับผม
นะ นะครับ สำหรับตัวของเพจชี้หุ้นรวยหุ้นเด่นเนี่ย ล่าสุดเนี่ยมีคนตามเยอะแค่ไหนแล้วครับคุณสงกรานต์
ตอนนี้ก็สองแสนสี่หมื่นครับผมโดยประมาณ
โอ้โห สองแสนสี่หมื่น โดยประมาณ อันนี้ถือว่าเยอะไหม
ก็ผมถือว่าเยอะนะครับผมถือว่าเยอะแล้วก็มากเกินกว่าที่คาดคิดไว้เยอะมาก
อ่า ครับ นะ จริงๆ จริงๆแล้วตั้งใจยังไงบ้างในการที่จะทำเพจเนี่ย อ่า เราต้องการจะสื่ออะไรไปยังผู้ลงทุนด้วยไหม เพราะว่าตอนนี้คนตามตั้ง สองแสน แล้วเนี่ยครับ คุณสงกรานต์
<laughs> ผมอยากให้มองตลาดหุ้นโดยความรู้สึกว่ามันคือการลงทุน
อืม
ผมอยากจะให้ความรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ได้นั่นแหละคือชัยชนะของนักลงทุนที่แท้จริง
อืม
ไม่อยากจะให้มองตลาดเป็นสิ่งที่ฉาบฉวยที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเข้ามาเล่นสักสองสามเดือนนะกำไรเสร็จเราจะยีบออกไม่ไม่อยากให้มองอย่างนั้นตอนนี้แบบมันมีปัญหาเรื่องของที่ว่าในมุมมองของผมนะครับต้องบอกว่าไม่ได้หมายถึงนักลงทุนทุกคนจะเป็นแบบนี้
ครับ อา ครับ อืม
แต่เท่าที่คนใหม่ๆที่เข้ามาทางเพจแล้วก็มาปรึกษาผมว่าเออเล่นหุ้นแล้วจะทำยังไงดีครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขามักจะมี mindset ที่ว่าคนเล่นหุ้นจะต้องรวยเร็วซึ่ง
อื ม ๆ ๆ
มันมันไม่มันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
การเล่นหุ้นก็เหมือนกับการลงทุนแบบอื่นมันต้องใช้เวลาในการโต
อืมๆ
แล้วในระหว่างนั้นอ่ะมันก็เหมือนปลูกต้นไม้มันต้องมีการค่อยๆดูแลผมมองว่าสิ่งที่ผมอยากจะมอบให้กับผู้คนที่มาติดตามเพจหรือแฟนๆเพจก็ตามก็คือ
ครับ อา ครับ
เราดูแลกันนะ
อา
โดยการใช้ความรู้เนี่ยแหละแบ่งปันกันแล้วเราจะได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆไอ้ที่เราคิดว่าแย่เนี่ยเอ้ยมันไม่แย่หรอก
อา ครับ อา
ไอ้ที่ว่าเราว่าดีเนี่ยเราต้องระวังนะอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างนี้มากกว่า
ครับ เออ ดีนะ แบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็เป็นการแนะกัน แล้วก็เป็นการให้ความรู้กันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อา นะครับ เอาละ ทีนี้ขอมุมมองหน่อย ในฐานะนักลงทุนนะ มองตลาดหุ้น
ครับผม
ณ ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ที่เขามองว่าไม่ไปไหนเลย บางคนก็บ่นเบื่อ บางคนก็เชียร์ให้ทะลุ พันหกร้อย สักที ก็ยังไม่ทะลุเลยเนี่ย มองตลาดช่วงนี้เป็นยังไงบ้างในฐานะนักลงทุนครับ
โอเคครับในฐานะผมเลยนะ
อา
เป็นความเห็นส่วนตัวก่อน
ครับ
ก็คือผมมองว่าทางเลือกของตลาดมันมากขึ้น
อืม
ทางเลือกในการที่จะลงทุนก็มีมากขึ้นแต่เงินลงทุนเรามันยังไม่พอที่จะตอบสนองกับทางเลือกผู้นั้น
ครับ อืม
ทำให้มันมีการกระจายตัวมาก
ครับ
อย่างเช่นตอนนี้เราเจอจำนวนหุ้นที่เพิ่มมากขึ้นถ้าเรามองว่าเอ้ยหุ้นปีนี้เพิ่มร้อยตัวแต่จริงๆมันร้อยตัวจากหกร้อยเนี่ยมันหนึ่งในหกเลยนะมันเยอะนะ
อา ครับ
เพราะฉะนั้นเงินลงทุนมันไม่ได้โตเท่านั้นอ่ะ
อืม
อันนี้แค่จำนวนหุ้นเรายังไม่ได้พูดถึงสัญญาออปชั่นต่างๆช่องทางการลงทุนทีเฟกเริ่มมาตลาดเมืองนอกก็เริ่มมีการกระจายโดยเฉพาะเพื่อนบ้านเราก็มีตลาดหุ้นแหละ
ครับ อืม
มันทำให้เงินลงทุนมันกระจายมากกว่าเดิม
ครับ
พอเงินลงทุนมันกระจายมากเนี่ยเราก็เลยมองวันว่าเอ้ยตลาดโตช้าหรือเปล่าแต่จริงๆต้องมองว่าตลาดโดยรวมโตอยู่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นบ้านเรายังมีแนวทางที่โตอย่างต่อเนื่องคือในสถานการณ์แบบนี้
อา ครับ
ตลาดเรายังทรงตัวยังดีนะมันยังรักษาระดับตัวเองได้แต่ว่ามันไม่ได้สูญเสียคุณค่าตัวมันเอง
อืม ครับ อา
โดยรวมแล้วผมมองว่าตลาดหุ้นบ้านเราแข็งแกร่งแล้วยังเติบโตได้ครับยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่
ครับ แต่ แต่ว่าทำไมเรายังได้ยินเสียงบอก อุ๊ย ตลาดหุ้นน่าเบื่อจังเลย ดัชนีดูไม่ไปไหนเลย เดินหน้าถอยหลังอยู่แถวเนี้ย เออ อึดอัดจังเลยอะ เสียงบ่นอย่างนี้ก็
คือมัน
ก็มีได้ยินบ้างใช่ไหมครับ
คือใช่พี่คืออย่างที่บอกว่ามันอดไม่ได้ถ้าผมพูดมันเหมือนจะไปว่ากลุ่มนักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่เป็นขาเทรดที่แบบชอบอะไรที่มันหวือหวา
อา
แต่แล้วตอนนี้เราต้องมองว่าเราเราไปตอบสนองตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามันขาดแรงกระตุ้นที่เยอะๆคือขาเทรดเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่แบบว่ารุนแรงเทขายเข้าไปซื้อออกเทขายซึ่งตรงนั้นมันทำไม่ได้แล้วเพราะว่าทางเลือกการลงทุนมันเยอะคือแทนที่นักลงทุนจะต้องถูกบีบว่าเอ้ยใครๆก็ต้องมาเล่นหุ้นเอ้ยไม่จำเป็นแล้วเขาสามารถที่จะ
อืม ครับ ครับ อา ครับ
มาเล่นหุ้นก็ได้เอ้ยหุ้นไม่ดีเหรอเขาทำไงเขาไปเล่นสัญญาก็ได้เฮ้ยสัญญาไม่ดีเขาไปเล่นพวก
อืม ครับ
option ไปเล่นตลาดนู้นไปเล่นเงินก็ได้ไปเล่นทองเมื่อทางเลือกมันเยอะขึ้นเนี่ยและความสะดวกในแต่ละทางเลือกเนี่ยมันก็ทำให้ตลาดมันดูเหมือนเสถียร
ครับ อืม ก็อาจจะทำให้เกิดความอึดอัดสำหรับบรรดาผู้เก็งกำไร หรือ หรือที่เล่นในลักษณะเข้าเร็วออกเร็วก็อาจจะบ่นได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ๊ะ ฟังดูแล้วสไตล์คุณสงกรานต์เนี่ยเป็นคล้ายๆ วี ไอ ใช่ไหม
ผมค่อนข้างจะกึ่งๆนะผมมองว่าผมไม่อยากจะถือยาวเกินผมไม่อยากจะถือมากเกินแต่ถามว่าผมชอบที่จะแบบซื้อขายรายวันไหมมันเร็วเกินไปสำหรับผมเพราะฉะนั้น
ครับ อ่า อ่า
สำหรับผมมันจะอยู่ตรงกลางๆผมจะเรียกว่าเล่นรอบซึ่งก็คือเราพยายามไหลตามจังหวะของกระแสของหุ้นแต่ละตัวที่เราเล่น
ครับ อืม ครับ อ่า
ที่เขาเรียกว่าโต้คลื่นนะครับอะไรคล้ายๆอย่างนี้ครับ
ครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเบื้องต้นคุณสงกรานต์สไตล์ไหนต้องบอกว่าเป็นนักลงทุนสไตล์เล่นรอบ
ใช่ครับ
ไม่ได้ถือยาวนานๆแบบ วี ไอ ถือที ห้า ปี สิบ ปีไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
แล้วก็ไม่ใช่ประเภทซื้อเช้าขายบ่าย ซื้อบ่ายขายเย็นก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่เช่นกันใช่ครับ
<laughs> อยู่กลางๆนะ เป็นลักษณะเล่นรอบนะฮะ
สามวันถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงเดือน
อ่า นี่คือสไตล์เรานะครับ อ่านะครับ
ครับผม
ผมได้ยินเรื่องของโปรแกรม SETPointer อะ ตกลง SETPointer อันเนี้ยเป็นของคุณสงกรานต์หรือเปล่า เป็นผู้คิดค้นโปรแกรมนี้หรือเปล่าครับคุณสงกรานต์
ใช่ครับผมเป็นคนคิดเอง
อืม อะไรคือ SETPointer ครับ
SETPointer คือเครื่องมือที่ผมใช้เพื่อที่จะทำให้ผมตัดสินใจหุ้นได้เร็วขึ้นเพราะผมเป็นคนที่คิดแบบมี
อืม
pattern
ครับ
ทุกๆครั้งที่ผมดูหุ้นตัวหนึ่งผมจะดูด้วยเงื่อนไขแบบเดิมๆก่อนผมเช็คอะไรบ้างดูเงื่อนไขพื้นฐานข้อมูลพื้นฐานเหรอราคาย้อนหลังเหรอ
อ่า ครับ
ปันผลผลตอบแทนทุกอย่างมันท้ายที่สุดผมพบว่าทุกๆครั้งที่ผมดูหุ้นตัวหนึ่งผมก็ต้องดูแบบเดิม
ครับ อืม
แต่ถ้าผมจะทำอย่างนี้กับหุ้นทุกๆตัวเนี่ยมันเสียเวลาเกินมันไม่ทัน
ครับ
ผมก็เลยทำ SETPointer ขึ้นมา SETPointer ก็คือมันทำเหมือนกับที่ผมทำนั่นแหละคิดคำนวณให้แต่แทนที่ว่าผมจะต้องมานั่งทำเองผมให้คอมพิวเตอร์ทำให้
อ่า ครับ อืม คุณเขียนโปรแกรมเองเลยหรือว่าหาคนมาเขียนให้
ครับผม ใช่ใช่ครับเขียนเองครับ
คุณสงกรานต์เขียนโปรแกรมเองเลยนะครับ
ใช่ครับ
ใช้เวลากี่ปีในการเขียนเจ้าโปรแกรม
แล้วก็ ทำมา
SETPointer เนี่ยครับ
SETPointer จริงๆมันถูกทำขึ้นครั้งแรกเมื่อเจ็ดปีที่แล้วประมาณนะครับตอนนั้นผมอยู่ช่วงที่ผมไปทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ด้วย
อ่า ครับ อืม
นะครับที่บริษัทหนึ่งซึ่งพอเราเริ่มไปอยู่ตรงนั้นเราก็เอ้ยเราเล่นหุ้นด้วยอ่ะเราก็เอา programming อ่ะมาใช้กับการเขียนการเล่นหุ้นนะครับนั่นเริ่มจากตรงนั้น
ครับ อ่า
แล้วพอจุดตรงนั้นมันก็คือเหมือนกับทำเองใช้เอง
ครับ
จนกระทั่งเมื่อประมาณห้าปีก่อน
อืม
ที่ว่าเริ่มตั้งเพจตอนนั้นนะมีคนเริ่มมาถามผมว่าเอ้ยผมเลือกหุ้นแต่ละตัวมาด้วยหลักการอะไร
ครับ
ผมก็บอกว่าผมใช้โปรแกรม
อ่า นะ
และมันก็เลยเริ่มกระจายออกไปข้างนอกซึ่งเราก็พัฒนาต่อในเชิงที่ว่าให้คนอื่นใช้ร่วมได้ด้วย
ครับ อืม นะ งั้นช่วยขยายหน่อยนะครับว่าเจ้าโปรแกรม SETPointer ของคุณสงกรานต์เนี่ยนะครับ ใช้ตัวแปรหรือ Indicator อะไรบ้างในการตัดสินใจซื้อหรือขายหุ้นครับ
โอเคครับ SETPointer ประกอบไปด้วยสามส่วน
อ่า
ส่วนที่หนึ่งคือส่วนที่เป็นการวิเคราะห์พื้นฐานหุ้นแล้วก็ส่วนที่สองคือส่วนที่วิเคราะห์ในเรื่องของผลตอบแทนที่เราคาดหวัง
อืม
และส่วนที่สามเนี่ยคือส่วนที่วิเคราะห์ในเรื่องของทิศทางราคา
ครับ
นะครับมันคือสามอย่างส่วนของการวิเคราะห์พื้นฐานเนี่ยมันเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะเรียกว่า มันยังไม่มีสูตรที่ตายตัว เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมีการประเมินเบื้องต้นโดยโปรแกรมก็จริง
อืม
แต่ผมจะเป็นคนเข้าไปเลือกหุ้นเป็นรายตัวว่าโอเคนะ
ครับ อืม
พื้นฐานมันดีไหม พอหุ้นมันผ่านขั้นที่หนึ่งแล้ว ไอ้หุ้นที่ผ่านขั้นที่หนึ่งจะเข้าไปสู่กระบวนการที่สองที่เรียกว่าการประเมินผลตอบแทน
อืม ครับ
ซึ่งการประเมินผลตอบแทนเนี่ยมันจะวัดจากข้อมูลตลาดณจังหวะนั้นๆเลย
อย่างเช่น
เพื่อที่จะดูว่า ในตอนนี้หุ้นตัวนี้มีโอกาสที่จะทำกำไรแค่ไหน และมีโอกาสขาดทุนแค่ไหน
อืม ครับ
อันนี้คือส่วนที่หนึ่งพอหลังจากจบตรงนั้นปุ๊บมันจะวิ่งไปส่วนที่สาม
ครับ
มันจะเอาข้อมูลที่ได้ไปเทียบกับส่วนที่สามที่เขาเรียกว่าทิศทางของตลาด
อืม
เพื่อประเมินดูว่าโดยสัญญาณของตลาด ซึ่งมันก็จะมาจากข้อมูลหลายๆอย่างเช่น volume ถูกไหมครับราคาทิศทางราคาในอดีต
ครับ ครับ
ปัจจุบัน แล้วเพื่อดูว่าสัญญาณของมันเนี่ยเป็นยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นหุ้นที่จะถูกแนะนำโดยโปรแกรมว่าเอ้ยตัวนี้คือเข้าข่ายน่าซื้อเนี่ย
ครับ
มันต้องผ่านทั้งพื้นฐานดี มันต้องผ่านทั้งตัวมันเองมีโอกาสทำกำไรที่ดี
อืม ครับ
และสุดท้ายทิศทางตลาดต้องเป็นขาขึ้น และมันจะให้ข้อสรุปบอกว่าตัวนี้อยู่ในช่วงน่าซื้อนะ
อา อันนี้คือตัวแปรหลักๆ อย่างน้อย สาม ส่วนนะ
สามส่วนครับ
ในการใช้ในการสกรีนหุ้นที่จะเลือกเข้าไปลงทุนของโปรแกรม Set Pointer นะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับใช่เลยครับ
นะครับทีนี้นอกจากมี SETPointer แล้วผมยังได้ยินว่าตอนนี้มัน advance ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ เห็นว่ามี SETPointer ALGO ด้วยเหรอครับ
อ่าใช่ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เพิ่งมาเลย เมื่อประมาณสักปลายปีที่แล้วนะครับทาง
ปลายปี ห้าเก้า
ใช่ครับปลายปีห้าเก้า
ครับ
ทางบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอ ที เขาติดต่อเข้ามาหาผมเพื่อที่จะว่าเขาอยากจะได้ตัว
อืม ครับ
SETPointer เนี่ยไปพัฒนาต่อให้เป็น Algorithm Trading
อ๋อ
โดยนิยามของ
อาๆๆ
Algorithm Trading ก็เข้าใจกันง่ายๆว่าเป็นระบบซื้อขายอัตโนมัติโดยคอมพิวเตอร์
เป็นระบบซื้อขายอัตโนมัติโดยคอมพิวเตอร์เป็น Algo Trading
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่ง Algorithm Trading เนี่ยมันต้องการเงื่อนไขว่ามันจะซื้อตัวไหนและขายตัวไหน
อืม
ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่ SETPointer เป็นเลย
ครับ
SETPointer เนี่ยมันจะบอกว่าตัวไหนควรซื้อตัวไหนควรขายเมื่อไหร่
อา ครับ
ราคายังไง
ครับ
เขาก็มองว่าเออตรงนี้มันใช่ ก็เริ่มทำการพัฒนาร่วมกันมา
ครับ
มันก็เริ่มหลังจากตรงนั้นมาก็ใช้เวลาปรับแต่งกันอยู่ประมาณ สองสาม เดือนนะครับ เพื่อให้โปรแกรมมันใช้งานได้กับตลาดจริง
อา นี่คือการไปจับมือกับทางบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี
ใช่ครับผม
ทีนี้อะไรคือความแตกต่างระหว่าง SETPointer เดิมอะกับล่าสุด Advance มาเป็น SETPointer ALGO ครับ
สิ่งที่แตกต่างแล้วผมว่ามันบ่งชี้ถึงความสำเร็จของอัลกอริทึมที่มากกว่า SETPointer ปกติได้ชัดเจนเลยก็คือ
ครับ
มันมีตามากกว่าเรา ก็คือเป็นผมเนี่ยผมมีแค่สองตาต่อให้ผมมีโปรแกรมที่ดียังไงผมก็ต้องดูมันด้วยสองตา
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นอัลกอริทึมมันไม่ได้ใช้ตาดูครับมันดึงข้อมูลสดๆจากตลาดมาเลย
ครับ อืม
มันเห็นหุ้นเจ็ดร้อยกว่าตัวพร้อมกันในเวลาเดียวกัน
มันเป็นตาสับปะรด <chuckles>
ตาสับปะรดใช่เลยครับมันเป็นตาสับปะรดคือต่อให้เราเก่งยังไงอ่ะข้อจำกัดของมนุษย์ก็คือเราไม่สามารถจะมองทุกๆตัวพร้อมกันได้อะครับ
อืม ครับ
ถึงแม้โปรแกรมจะคัดกรองมาแล้วสมมุติท้ายที่สุดแล้ว SETPointer บอกว่าวันนี้อุ้ยมีหุ้นน่าเล่นนะ
ครับ
ยี่สิบห้าตัว
อืม
คือเราจะรู้ได้ไงในยี่สิบห้าตัวนี้ตัวไหนอยู่ในจังหวะที่สัญญาณมันได้แล้วเราก็ต้องเปิดยี่สิบห้าตัวมาดูกราฟพร้อมกันถูกไหมครับที่ผ่านมาข้อจำกัดของ
อ่า
SETPointer ที่ทำให้มันได้กำไรน้อยกว่าที่มันควรจะเป็นก็คือเราลืมไปดูไอ้ตัวนั้นๆเราลืมไปดูไอ้ตัวนี้นี้
ครับ อ่า เพราะเรามีแค่สองตา
แต่ เรามีแค่สองตาครับ
อ่า
ต่อให้เราจ้างใครสักคนมานั่งข้างๆก็เพิ่มอีกแค่สองตา
ครับ นะ
มันไม่ทันแต่พอมีอัลกอริทึมเข้ามา
อ่า ครับ
มันไม่ต้องใช้ตามันดูทุกตัว
อืม
พร้อมกันในตลอดเวลาและดูเป็นรายวินาทีเลย
ครับ อันนี้คือความแตกต่างนะฮะ ระหว่างตัวเจ้า SETPointer ALGO นะครับ กับ SETPointer เดิมนะครับ
ใช่ครับ
อยากให้ในฐานะคนที่คิดค้นนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พัฒนาโปรแกรมนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ อะไรคือจุดเด่น อะไรคือความแตกต่าง และเป็นข้อดีของทาง SETPointer ALGO ขอสักไม่เกิน สาม ข้อครับ คุณสงกรานต์
ข้อที่หนึ่งเคยมันไม่ได้เลือกหุ้นทุกตัวมาเล่นมันเลือกตัวที่ดีที่สุดเท่าที่มันจะหาได้มาเล่นก่อนเพราะฉะนั้นมันไม่สุ่ม
อืม ครับ
นะครับข้อที่สองเลยมันเลือกจังหวะที่หุ้นกำลังกลับตัว
อืม
เพื่อเข้าเพราะฉะนั้นมันลดระยะเวลาในการถือ
ครับ
มันไม่ใช่ถือยาวมันไม่ใช่ว่าเอ้ยหุ้นดีดีก็ถือไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็รอกำไรค่อยขาย
ครับ
ไม่ใช่มันรอให้เป็นจังหวะที่ขึ้นมันช่วยลดเวลาในการถือครองหุ้นแต่ละตัวแล้วเก็บกำไรและข้อที่สามเลยมันไวต่อตลาดหมายความว่ามันจะไม่อยู่กับตัวใดตัวหนึ่งนานเกินกว่าที่ควรจะเป็นถ้าหากมันเจอตัวที่ดีกว่า
อืม ครับ อืม ครับ ฟังดูแล้วน่าจะถูกกับจริตของคนที่เป็นนักลงทุนประเภทเล่นรอบเป็นหลักเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ผมบอกว่าจาก SETPointer เฉยๆนะครับที่เป็นนักลงทุนที่เล่นรอบนะครับ
ครับ
แต่พอมาเป็นอัลกอมันขยับไป
อืม
มันเปลี่ยนตัวมันเองกลายเป็นนักลงทุน trading เลยเพราะว่ามันสามารถที่จะเล่นทางตลาดได้
เพราะฉะนั้นตอบโจทย์ทั้ง trading ตอบโจทย์ทั้งคนที่ชอบเล่นรอบเดิมก็ได้ด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันมันขยับตัวเองให้ดีขึ้นนะครับมันเร็วขึ้นจนทำให้มันสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ทั้งสองกลุ่ม
อ๋อ ครับ
แต่มันมันจะไม่ตอบกับพวก
อ๋อ
วี ไอ แน่นอนเพราะจะไม่อยู่กับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนานๆ
ครับ อ่า อ่า นะ อาจจะไม่ถูกจริตกับ วี ไอ นะครับ ทีนี้
ครับ
การจะเข้าไปใช้โปรแกรมเนี้ยสำหรับนักลงทุนทั่วๆไปเนี่ย จะเข้าไปใช้ด้วยรูปแบบไหนวิธีไหน มีเงื่อนไขยังไงบ้าง โดยเฉพาะเจ้า SETPointer ALGO เนี่ยครับ คุณสงกรานต์ครับ
โอเคครับจริงๆเราก็มีเงินลงทุนขั้นต่ำหนึ่งล้านนั่นคือเงื่อนไขนะครับเงินลงทุนเนี้ย
มีเงินลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งล้านบาท อ่า
ใช่ครับหนึ่งล้านบาทเพราะว่าในการที่จะเปิดเนี่ยเขาจะมีบังคับว่าคุณต้องเปิดด้วยสล็อตละหนึ่งล้านซึ่งหมายความว่าถ้าเราเปิดหนึ่งล้านแล้วคราวนี้เราจะเพิ่มทีละแสนหรือจะยังไงก็แล้วแต่แต่มันเป็นการซื้อโควต้าก่อนเพราะว่ามันมีจำกัดเขาจำกัดโควต้าแค่ร้อยล้านเท่านั้นและตอนนี้มันก็เกือบจะเต็มแล้วถามว่าถ้าเกิดเรามีแล้วเรามีล้านหนึ่งเราจะเปิดทำไงติดต่อกับทาง
ครับ อืม ครับ ครับ
เค ที บี เอ เอฟ ที ได้เลยไหมได้แล้วก็แจ้งไปเลยผมจะใช้
อืม ครับ
SETPointer ALGO บอกไปเลยเขาก็จะจัดการให้ก็ดำเนินเรื่องเปิดบัญชีไป
ครับ
หรือถ้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ถามทางเพจชี้หุ้นรวยเลยก็ได้บอกเออสนใจเรื่องนี้ผมก็พร้อมที่จะอธิบายให้แล้วก็ให้ข้อมูลให้ครับ
ครับ ครับ เอ๊ะ ค่าธรรมเนียมต่างๆ มีอะไรแตกต่างกับเล่นหุ้นเองเยอะไหมครับ คุณสงกรานต์
มีครับมีส่วนในที่ว่าเวลาถ้ากำไรมันจะโดนหักส่วนหนึ่งของกำไรนะครับมาจ่ายให้กับเป็นผลตอบแทนผม ต้องบอกตรงๆตามนี้ก็คือผมจะได้ส่วนหนึ่งจากกำไร
ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่ผมไม่ได้ค่าจากการเทรดเลยหมายความว่าการเทรดเนี่ยก็มีค่าคอมมิชชั่นปกติ
ครับ
แต่ผมไม่ได้รับนะ
ครับ
คือคนอาจจะมามองว่าเอ้ยอย่างนี้โปรแกรมจะบังคับให้เขาซื้อขายเยอะๆแล้วผมได้ค่าคอมมิชชั่นไหม
อืม
ไม่นะ ผมได้ต่อเมื่อคุณกำไร
ครับ
ถ้ากำไรผมถึงได้ส่วนหนึ่งมา ซึ่งไม่เยอะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรตีว่าถ้าคุณทำกำไรได้หนึ่งแสน
ครับ
ผมจะเอามัน สองหมื่น อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ไม่กำไรไม่เสียเลยนะครับ ไม่เสียตังค์
อ่า นะก็คือค่าธรรมเนียมก็เสียให้กับโบรกตามปกตินะครับ
อ่าใช่ครับซื้อขายตามปกติ
อ่า แต่ถ้ามีกำไรเนี่ยนะครับก็จะต้องถูกแบ่งกำไรมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า
ใช่ครับ
ไม่กำไรก็ไม่ต้องจ่าย
ไม่จ่ายครับไม่จ่าย
จ่ายเฉพาะค่าธรรมเนียมปกตินะฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสรุปนะก็มีค่าธรรมเนียมเหมือนกับการเทรดหุ้นปกตินะครับแล้วก็จะถูกแบ่งส่วนหนึ่งของกำไรออกมานะฮะประมาณสัก
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
นะเอาละสำหรับตัว SETPointer ALGO เนี่ยหรือว่า SETPointer ALGO เนี่ยเหมาะสำหรับนักลงทุนกลุ่มไหนประเภทไหนมากที่สุดครับคุณสงกรานต์
ผมคิดว่าเหมาะกับนักลงทุนที่คนที่ชอบซื้อขายตามรอบ
อืม
ถือเล่นหุ้นซื้อขายประมาณวันสองวันสามวันหรือถือประมาณเดือนแล้วขายกับอีกกลุ่มก็คือคนที่ชอบที่จะเล่นเก็งกำไร
ครับ อืม
นะครับ ผมคิดว่าสองกลุ่มนี้เหมาะที่สุด
นะถ้าสนใจก็ลองไปติดต่อที่ทางบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที นะครับ
ได้เลยครับใช่ครับ
แหมเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้ชวนมาคุยกันใหม่นะครับยังมีอีกเยอะเลยนะที่อยากชวนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ
ยินดีเลยครับพี่ยุทธ ยินดีมากเลยครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกคนด้วยครับ
เอาละครับวันนี้ ครับขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณสงกรานต์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณสงกรานต์ วจนะเสถียรผู้ก่อตั้งเพจชี้หุ้นรวยหุ้นเด่นสำหรับนักลงทุนทุกคนนะครับเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับสำหรับเพจนี้ชี้หุ้นรวยหุ้นเด่นนะครับแล้วก็ปิดท้ายช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจลงทุนในหุ้นแต่ไม่มีเวลาหรือยังไม่มั่นใจว่าจะลงทุนอย่างไรเพราะการลงทุนในหุ้นแม้จะให้ผลตอบแทนที่สูงแต่การลงทุนในหุ้นก็มีความเสี่ยงสูงด้วยให้ผู้ชำนาญการด้านการลงทุนมืออาชีพช่วยท่านบลจ.ทาลิสมีผู้จัดการกองทุนที่มีความเชี่ยวชาญมากประสบการณ์ให้ความสำคัญต่อการศึกษาเชิงลึกของหุ้นแต่ละตัวก่อนจะเข้าไปลงทุนและมีกระบวนการตรวจสอบและบริหารความเสี่ยงด้านต่างๆเพื่อโอกาสในการสร้างมูลค่าให้กับเงินลงทุนของท่านบลจ.ทาลิสสามารถได้คำปรึกษาและบริหารการจัดการลงทุนให้กับท่านทั้งรูปแบบของการลงทุนกองทุนรวมและกองทุนส่วนบุคคลผู้ลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทาลิสเอเอ็ม ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงพรุ่งนี้กลับมาใหม่ที่นี่เวลาเดียวกันนี้ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน